สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง ตามรอยพระมงคลเทพมุนี ตอนที่สี่
ขอความเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่พระธรรมทายาททุกท่าน เราก็ได้มาถึงเรื่องของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ในตอนที่ผ่านมาเรื่องว่าท่าน ได้มาอยู่ที่วัดปากปากน้ำได้เดินทางมา พร้อมด้วยพระอนุจร เป็นพระครูสมุสด รับแต่งตั้งให้มาดูแลวัดปากน้ำ เมื่อมาอยู่วัดปากน้ำใหม่ๆท่านเป็นคนมีระเบียบวินัย มีธรรมะเป็นคนใฝ่รู้เป็นคนบริหารที่ จัดแจงที่ดีเต็มไปด้วยความอบอ้อมอารีเป็นคนที่ตั้งใจมั่น ก็ประชุมทั้งวัด ก็มีพระภิกษุเก่าๆอยู่สิบสามรูปมาชุมว่า ที่มานี้เจ้าคณะอำเภอให้ช่วยมาดูแลวัด ปกครองวัด ก็จะใช้ธรรมวินัยเป็นเครื่องรักษาเป็นเครื่องปกครอง พระเก่า จะ ร่วมด้วยก็ไม่เป็นไรจะไม่ร่วมด้วยก็ไม่เป็นไรแต่ให้อยู่ในธรรมวินัย จะได้อยู่ด้วยกันใครจะไปใครจะมาก็ต้องบอกกัน ที่มานี้ไม่รู้จักใครเหมือนถูกปล่อยไว้ พวกเราทั้งหลายที่บวชมานี้มากๆปีมากๆพรรษากัน ประพฤติธรรมประพฤติวินัยแค่ไหนก็รู้ด้วยตัวของตัวเอง ถ้าประพฤติถ้าประพฤติถูกต้องตามธรรมวินัย ก็น่าชื่นชมน่ายกย่องแต่ถ้าประพฤติผิดธรรมวินัย ก็น่าเสียใจ ที่อยู่มานานอยู่มาเป็นสิบสิบปี ไม่สามารถที่จะเทศสอนคนอื่นได้ แทนที่จะมาช่วยพระศาสนาเป็นที่พึ่งให้แก่พระศาสนา กลับมาพึ่งศาสนา ก็ไม่ได้อะไรเลยจากการที่มาอยู่วัด ไม่มีประโยชน์ เหมือนปูเสฉวน เรื่องเสฉวนนี้ท่านได้พูดบ่อยก็หมายความว่า นึกว่า นึกว่าเป็นหอยแต่มันเป็นปู นึกว่าเป็นพระแต่มันไม่ใช่พระ อย่างนี้เป็นต้น ท่านก็พูดอบรมให้โอวาทต่างๆมากมาย คำพูดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่สอนไปหรือกล่าวไปนั้นทำให้พวกอยู่เก่าบางพวกไม่พอใจ ให้ความร่วมมือบ้างไม่ให้ความร่วมมือบ้าง ท่านมาอยู่วัดปากน้ำใหม่ๆก็มีคนมารังแกวัดมายิงนก มาทำความไม่ดีในวัดเด็ก ก็มารบกวนการทำสมาธิ ท่านก็เลยจัดตั้งโรงเรียนขึ้น มีการสอนแบบทางโลก ให้เด็กทั้งหลายได้มีโรงเรียน เมื่อเด็กมากขึ้นโรงเรียนก็ขยายก็ขยายออกไปนอกวัดปากน้ำ วัดปากน้ำก็จะมีเฉพาะโรงเรียนปริยัติธรรม ขยายออกไปก็มีคุณหญิงสุธรรมมนตรีหรือ คุณนายกิมไล ที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ่อยๆและหลวงฤทธิลน ฤทธิลนลอน และข้าบดีตลาดพลูก็ได้รับอุปถากเป็นเจ้าภาพโรงเรียนนั้นไป ต่อมาโรงเรียนก็ใหญ่ขึ้นและยกให้แก่ทางราชการ หลวงพ่อท่านมีคุณธรรมสูง มีฌาน มีอภิญญา รู้วรจิต มีตาทิพย์รู้อนาคตรู้อดีต แล้วก็สอนลูกศิษย์ให้รู้ตามเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์ ท่านทักได้แม้แต่ว่าไม่เคยรู้จักชื่อเขามาก่อนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนท่านก็รู้จักชื่อเขาได้ อย่างนี้เป็นต้นทำให้คนทั้งหลายเนี่ย มาศึกษาวิชาธรรมกายกับหลวงปู่มากขึ้น มากขึ้นมากขึ้นทั้งภิกษุสามเณร แม่ชีอุบาสิกาญาติโยมทั้งหลาย ก็มาประพฤติมาเป็นธรรมกับหลวงปู่ ต่อมาวัดปากน้ำเมื่อขยายมากขึ้น ขยายมากขึ้น ก็มีโรงครัวเลี้ยงพระพระนั้นไม่ต้องไปบิณฑบาต มีทั้งปริยัติมีทั้งปฏิบัติ ให้พระนั้น ได้ฉันได้พระทั้งปริยัติทั้งปฏิบัตินั้นได้ฉัน คือทำไมต้องมีโรง อาหารทำไมต้องมีการเลี้ยงพระทั้งวัดในวัดเพราะว่าแถวนั้นวัดเยอะมาก ถ้าเกิดบิณฑบาตแล้วนี่พระวัดอื่นก็จะมีปัญหา เขาก็จะไม่ได้อาหารบิณฑบาตแถวนั้นมีวัดเยอะมากๆแล้วหลวงปู่ก็ตั้งใจแล้วว่าตั้งแต่ให้อาหารแก่สุนัขแม่ลูกอ่อน ก็จะเลี้ยงพระทั้งวัดให้พระนั้นไม่ต้องประสบกับความทุกข์ยากลำบากในการ แสวงภัตตาหาร ให้สะดวกสบายจะได้ปฏิบัติได้สะดวกเรียนธรรมะได้สะดวก ต่อมาพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้เจอมรสุม เนื่องจากวิชาธรรมกายมีคนเยอะ มาศึกษา ก็มีผู้ไม่หวังดีพูดว่าใครอยากเป็นอสุรกาย ให้มาเรียนวิชาธรรมกายที่วัดปากน้ำ หรือบอกว่า วัดปากน้ำเป็นเพียงแค่สมถะ ไม่ใช่วิปัสสนา มีคำพุทธพจน์ที่ว่าผู้ไม่มีฌาน ย่อมไม่มีปัญญา ผู้ไม่มีปัญญาย่อมไม่มีฌานเป็นต้นก็หมายความว่า ถ้าจะมีปัญญาเนี่ยได้ก็ต้องได้ฌาน ปัญญาที่เกิดขึ้นจากฌานนั้นเป็นปัญญาเรียกว่าความรู้แจ้งความเห็นแจ้ง ไม่ใช่รู้จำ ปัญญาแบบรู้จำก็คือเรียนรู้แต่ปัญญาที่เกิดขึ้นจากฌานนั้นเป็นการตรัสรู้หรือรู้แจ้งเป็นต้น พระเดชพระคุณหลวงปู่เมื่อขยายธรรมะขยายไปทั่วประเทศ ก็ได้ถูกกล่าวหาว่าอวดอุตริมนุสธรรม หรือมีธรรมะที่เกินพระพุทธเจ้าไปแล้ว เพราะว่าท่านทำโรงงานทำวิชาสร้างโรงงานทำวิชาคือนั่ง ทำวิชาทั้งฝ่ายภิกษุ และฝ่ายของอุบาสิกา ในโรงงานทำวิชานั้นแบ่งเป็นสองผัดผัดที่หนึ่ง หกโมงเช้า ออกเที่ยงผัดที่สองเข้าเที่ยงออกหกโมงเย็น ผัดที่หนึ่งเข้าหกโมงเย็นออกเที่ยงคืนผัดที่สองเข้าเที่ยงคืนออกหกโมงเช้า ทำวิชาธรรมกายกันอย่างนี้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง หลวงปู่จึงศักดิ์สิทธิ์มากใครมาขอความช่วยเหลือเรื่องใดๆท่านก็ช่วยเหลือได้ ต่อมาเขากล่าวหาว่าท่านอวดอุตริมนุสยธรรมสอนผิด สมัยนั้นเป็นสังฆมณฑล มีสังฆราชเป็นประธาน ก็ทำการสอบพระเดชพระคุณหลวงปู่ ซึ่งผู้ที่สอบนั้นก็มีสามรูปถึงตรงนี้พระอาจารย์เองเนี่ย ได้ไปหาพระเดชพระคุณหลวงปู่โง่นสรโย ที่วัดเขารวกอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรซึ่งพระอาจารย์เองก็บ้านอยู่จังหวัดพิจิตร เมื่อผ่านไปสมัยนั้นเขาโจมตีวัดพระธรรมกายว่าสอนผิด ก็เลยไปหาพระอาจารย์โง่นเพราะว่าพระอาจารย์โง่นนี้ เมื่อสิบกว่าปีก่อน ตอนพระอาจารย์ยังไม่ได้บวชได้จัดธุดงค์และท่านมาเปิดและท่านนั้นเล่าให้ฟังว่าท่านเองนะเป็นผู้ไปสอบหลวงปู่วัดปากน้ำ ก็ไปถามหลวงปู่โง่นว่า จริงหรือที่ยุคนั้นได้ไปสอบหลวงปู่ แล้วเป็นอย่างไรบ้าง ท่านก็บอกว่าสมัยนั้นเป็น สังฆมณฑล มีพระสังฆราชเป็นสังฆมนตรี ก็มีคำสั่งให้ไปสอบ ก็มีพระอาจารย์ลีวัดอโศการามสอบธรรมปฏิบัติ อาจารย์เสงปุโสสอบธรรมวินัย ส่วนอาจารย์โง่นคือหลวงปู่โง่นนี่ตอนนั้นเป็นพระหนุ่มพูดได้ถึงเก้าภาษา จบมาจากฝรั่งเศสแต่ตัวท่านผิวดำเหมือนคนลูก ชาวนาเนี่ยแต่ว่าท่านพูดได้หลายภาษา ก็ไปสอบท่านก็บอกว่า พระสามรูปนี้ไม่ใช่ว่าจะเรียกหลวงปู่แล้วมาสอบพระสามรูปนี้จะต้อง แบกกฎ เข้าไปคุยธรรมะกับท่านไปกราบท่านขออยู่ปฏิบัติธรรมกับท่าน แล้วก็ได้คุยกับท่านก็ท่านก็สอนถูก สอนสัมมาอรหังก็ทำให้ใจหยุดนิ่งหรือภาวนาว่าตายตายตายก็ทำให้หยุดนิ่ง ท่านก็ไม่ได้สอนผิดอะไร ท่านเป็นพระที่ตั้งอยู่ในธรรมในวินัยน่าเคารพน่ายกย่องน่าเทิดทูน ก็เป็นว่าการที่จะสอบหลวงปู่วัดปากน้ำโดยเอา พระจากธรรมยุทธ์คือลูกศิษย์พระอาจารย์มั่น คือ พระอาจารย์พระอาจารย์ลีวัดอโศการามเนี่ยเป็นธรรมยุทธ์มาสอบ เพื่อที่ให้ธรรมยุทธ์กับมหานิกายนั้น ไม่เข้าใจกันแต่ในที่สุด ก็เป็นนั้นว่าถูกต้องว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำสอนถูกต้องตรงตามธรรมวินัยทุกประการไม่ได้สอนผิดเลย เพราะฉะนั้นเมื่อมีมรสุมหนักขึ้นถึงกับว่ามีคนมาลอบยิงพระเดชพระคุณหลวงปู่ มารอบยิง วันนั้นได้ไปฟังธรรมในโบสถ์แล้วลงมาจากโบสถ์แล้ว บริเวณหน้าศาลาการเปรียญก็มีคนมารอบยิงหลวงปู่ยิงสองนัด ทะลุจีวร แต่ว่าหลวงปู่ไม่เป็นอะไร และยิงในพร้อมอุปถากทะลุปากอาการสาหัส แต่ว่าไม่ตาย มีเรื่องเล่าว่าหลวงปู่ท่านนั่งอยู่ในโรงงานทำวิชาและท่านก็พูดมาว่าพูดออกมาว่า วันนี้ ไอ้รอดมันจะมายิงหลวงพ่อ แต่ว่าไอ้รอดมันไปไม่รอด ในที่สุดไอ้รอดมายิงหลวงปู่ หลวงปู่ไม่เป็นอะไร จีวรทะลุเท่านั้น แต่ตำรวจและตำรวจก็จับไอ้รอดได้ จับไอ้รอดได้ไอ้รอดไปไม่รอด หลวงปู่ไม่เอาความแต่ตำรวจเอาความในที่สุดไอ้รอดติดคุก อยู่ต่อมาเป็นสิบปีหลวงปู่นั่งอยู่ในโรงงานทำวิชาดีๆก็ก็บอกว่า วันนี้ไอ้รอดจะออกมาจากคุกแต่ไอ้รอดมันไปไม่รอด ไอ้รอดออกมาจากคุกได้สองวันไอ้รอดถูกยิงตาย นี่ หลวงปู่ท่านจะมีอภิญญาเป็นปกติรู้เป็นปกติ รู้อนาคตรู้อดีตรู้วาระจิตเห็นโลกนี้เห็นโลกหน้า ได้ชำนาญมาก มีคนมาขอ ความช่วยเหลือท่านท่านก็ช่วยเหลือไป ในชีวิตของหลวงปู่ก็จะคุม งานอยู่ในโรงงานทำวิชา คุมสมาธิชั้นสูงอยู่ในโรงงานทำวิชาแล้วก็คุมลงมาทำวัดเช้า ทำวัดเย็น และให้โอวาทกับพระภิกษุสามเณร หลวงปู่และโดยเฉพาะวันพฤหัสก็จะสอนธรรมะแก่สาธุชนทั่วไป จะพบหลวงปู่ได้ก็หลังฉันเพลประมาณหนึ่งชั่วโมง หลวงปู่จะเทศในวันพระและเทศในวันอาทิตย์ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นไม่ได้ขาดท่านไม่ยอมรอนแรมไปไหน มีจิตใจตั้งมั่นที่จะฝึกฝนทำวิชาธรรมกาย ให้รุดหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะท่านเกิดมาเพื่อปราบมาร สำหรับวันนี้ ถึงเวลานี้เวลาก็ใกล้หมดแล้ว ขอตอกย้ำว่า ถ้าไม่มีการเสียสละชีวิต ถึงสองคราวของหลวงปู่ ไม่มีวิชาธรรมกายบังเกิดขึ้น ไม่มีคุณยายไม่มีหลวงพ่อธรรมะ ไม่มีวัดพระธรรมกาย ไม่มีการบวชหนึ่งแสนรูปไม่มีพวกเราในวันนี้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจงดูหลวงปู่นอบน้อมเอาธรรมะที่พระอาจารย์ได้พูดถึงคุณธรรมของหลวงปู่นี้อย่างน้อยเอามาปฏิบัติให้ได้อย่างท่าน แล้วก็ขอให้ความสว่างไสวภายในการเข้าถึงพระธรรมกายจงบังเกิดมีแก่พระธรรม พระธรรมทายาททุกท่าน จงทุกประการเทอญ